เก้าเก้าแปด
แมน ก็เลยให้เดี๋ยวนี้ให้ไปพักให้ไปพักไว้บ้าน เพราะว่าเอามาย่ำยันเป็น
อืม
บ่แม่นจ้ะพ่อการใช้ว่าเอามาน่ะมันกินเปลือง
หิ
เออก็เลยเหลือเหลือแต่เต่าเต่าเหย้า
แม่นจ้ะ
ก็เลยยันฮีสโตกมื้อนี้จับเท้าเหย้าไปเสียงไว้ในห้องแอร์มืดมือมื้อนี้
เออ
เพราะว่ายันเลียดดังออก เห็นเห็นเห็นดาวแค้นแล้ว
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน ยันเท้าเหย้า
แม่นสันบ่อ้าย
อะไรซอยซอย
ไม่ค่อยคือขัดแต่พี่
บ่ได้เป็นอย่างนะฮัลโหล
เอาออกมาแล้วไก่ร้องจังเพลงได้เดียวล่ะ
เอาไม้ข่อยคือดังดีแท้สั่นฮะ
เออ
เฮ้เฮ้ไม่ค่ะ ตัวนี้ไม่เป็น
ไม่หยังเฮเฮเอเอกอมนอนดิ
เช็คเช็คช่องเสียง
ลง
เพลงหยังเพลงผู้ใด
ละภาพห้อยจำยังฟังแน่น คนที่เอิ้นน้องว่าแฟนใส่แน่นฝัน สัมพันธ์โหม และพี่ชายเอ๋ยหาสิบ่ได้รวม ว่าวินเจยดอกเสินนี้ และลมหายใจต่อจากนี้น้องสิอยู่เพื่ออีหยัง และขั้นต้องอยู่ลำพัง
Check one two two
บ่ ต่างอย่าง
Check check one two Check one two two.
กับตายแล้ว
ไปไหนล่ะยาย
เอาก่อนไอ้ก่อน ไอเอ๋ยโอเดพี่ชายเอ๋ยคนที่เคยหักมันมาพันแปรก่อนเคยหักพักดีดังดวงแด คำสัญญาหมดทำไมอายบอกแค่ที่คนที่หักแท้แล้วไม่แค่คนอื่นกล้ำกลืนฝืนใจทำเข้มแข็งเหมือนจะแกล้งแต่ข้างในไม่อาจฝืนคำว่าแค่อายเอาไปให้คนอื่นภาพความหลังคอยย้ำเตือนอยู่ทุกคืนครั้งเราเคยชื่ สุขสันต์ร่วมกันผ่านมา คือจังฟ้าพระกลางวางใจของน้องคักแน่คือจังฟ้าพระกลางวางใจของน้องคักแน่คำสัญญาว่าสิหักเทแท้มาแปรเปลี่ยนเปลี่ยนผันเอาผู้นั้นสำคัญต่อใจน้องบ่มีความหมายอย่างแล้วแนวว่าเสื้อคือกากำกำไอเฮ็ดน้ำสำนีก็ดีหล่นคักหลายหักอายเบิดใจแต่สิ่งที่ได้คือคำอำลาอายบ่แค่น้ำตาทุกคำสัญญาที่น้องถนอมบ่อยากเสียใจบ่อยากตัดใจแต่จำต้องยอมพลาบ่พร้อมน้องจึงต้องยอมเป็นผู้ผิดหวัง เจ็บยังสิซ้ำคนหักหักอกเฮ็ดดีนั่งงกงกบ่เหลือค่าความดีจักอย่างนี่บ่นอนี่บ่นอคำว่าผิดหวังน้ำตาย้อยยังยังสิลืมความหลังความเดิมจังใด คนผู้พายนั้นเบิดความหมายเพียงอายไปต่อคนผู้พายนั้นเบิดความหมายเพียงอายไปต่อนี่บ่น้องคนที่มันปวดใจบ่มีใดหนสองคนจังน้องได้แค่อกหักบ่สมวักพี่ชายไหลหล่นเป็นคนแพ้ต้องทำใจให้เก่งหัวใจน้องเจ็บของเบิดแล้วบอนกลัวลืมเขานั้นตัวภาพจำห้อยเจ็บที่เส้นใต้วงเล็บอายเป็นของเขาแล้วสิหักปานใดสิแค่สำใดสิบ่แล้วคงสิบ่แม่นแนวที่น้องสิมาฟูมฟายคน สา ว่าจะสัญญาเคยเว้าลืมสาสัญญาเคยเว้าไอ้ฮักเขาหลายๆโลกที่น้องสิลืมตั้งแต่มือนี้มือนี้เอ้ยมือนี้มือนี้ไปดีอายอย่าห่วงนางเจ็บกะสร้างเปิดทางให้พี่ปวดกะสร้างหลีกทางให้พี่จากกันโดยดีสุขีอายจบกันโดยดี สาเด้อ อายเออ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องฝากติดตามสาวน้อยแพงเด้อมาทั่วกรุงเทพทั่วปริมณฑลรอบนี้หลายมือ มาหลายมือมืออื่นเล่นอยู่ที่
เออ
ตลาดเสริมสุข
อ้าว
อยู่บางบ่อ
ที่
นะจ๊ะตลาดเสริมสุขบางบ่อและวันที่สองกลับมาที่วัดลาดประดุก
นะจ๊ะ
อ๋อ
หน้าวัดลาดประดุกบ่ไกลจากนี้ได้พี่น้องเนาะนะครับแล้วก็วันที่สามบัดที่นี่วันที่สามเล่นอยู่ที่โรงงาน
โรงงานกระทิงแดงสามแยก
ครับแยก
บานบอน
บางบอนวันที่สี่เจอกันที่
อ่า
สามแยกจี
หน้าฐานทัพเรือ สัตหีบนะครับวันที่ห้า
ตลาด
นวมินทร์นวนครและก็วันที่หก
โอ้
โค้งงูโค้งคาซา
คาวา คาวาซากิ ปวดแรงวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดวันที่นี่
หลับว่าอ่านแล้ว
พอว่ามันเขียนหนังสืองามอยู่เด้
ไป
สุดวัตเดให้ปะใด
ผู้ใดเขียนหนังสืองาม
เฮ้านี่แหละเว้ยวัตเดลูกสาวอ่านบอกจักเถีย
เฮ้ากับไผ่ เฮ้ากับไผ่
เอากระเฮ้ากับตัวตัว
เอาตัวจังไดกูเฒ่าพอแห้งจังไดจะมันเป็นผู้กูอีก
เอาไก่เฮาเอินแน่
หูจักแน่แม่ผู้รักบักไง
โอ้ย เออ
โอ้ยกูคือนอนที่
มอดมอด
ไอ้ หืม
มอดอันเขาเจ้าอยู่น้ำกันเขาเจ้าบ่ได้ว่ากันจักแขติเสน่ห์
เหมือนนางยุงสั่นแล้ว
เออพญามขึ้นห้านมันก็ไปนั่งจุ่มกันอยู่บันเห็ดปวกเลยเสด็จนี่
เอา
โอ้ยอย่าว่าเห็ดปวกนะเห็ดปวกไปจะติกูจะเศร้าแกง
อันพอพอพอ
เตะหมอทิ่มรถกันหมอ
เราอยากเว่าน้ำหมูเจ้าให้เราเว่าน้ำเนี่ยเนี่ยเอาเอาเว่าเบิ่งดูพอเจ้าไปแอะแอะอยู่หุ่นอยู่
ไปเอา เอาพี่แหลมกูมาน้ำเนี่ย
อุ้ยพี่แหลม
ผู้ใด
พี่แหลมอย่าไปนั่งคือจังบังไฟสู้ไหล
เอาคือคือหวางสั่นด้วยเนี่ย
อันนี้มาเบาน้ำพี่น้ำน้องเอิญพี่น้องเขามาเบิ่งมาแย่งเขา
อ่ะลองเพลงดีกว่าอาจารย์สุทินนะป่าเฮา
เออ
เดี๋ยวสิลองลองลองเบิ่ง
เอาล่องเบิ่ง
หลายสิบปีแล้วได้บริลองเพลงนี้
บาดจะโดนแท้
โดนจนมาเขาลืมไปเลย
เพลงเพลงไหนล่ะพอ
เออ
จักว่าหูจักคืออาจารย์ทินเรียนเพลงอย่างไรกู ฮะผู้ใดตีโอ้นางเอกสิลองวัดเอาว่ามาว่ามา
สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ
โอ้เดี๋ยวว่าเฮ้ยเบิ่งหน้า